ได้นิลไซส์สวยมาอีกหนึ่งตัว ตามลุ้นกันต่อไปครับ สวัสดีเพื่อนๆนะผู้มีใจรักในการตกปลาทุกท่านครับ วันนี้พบกับ ช่องน้าริน Channel เช่นเคยครับ วันนี้จะพามาตกปลาที่คลองเปรมหมายกอไผ่ใกล้ๆบ้านส้มครับ เหยื่อชุดแรกลงไปแล้วครับ เมื่อเวลา 7:21 น.เดี๋ยวตามชมกันว่าจะมีตัวสวยๆให้พวกนะ เพื่อนๆชมกันหรือเปล่าครับ เดี๋ยวไปดูหมายกันเลยครับ หมายที่นรินมาตกวันนี้ครับ เป็นหมายกอไผ่ใกล้ๆบ้านส้มครับ ชมหมายกันเลยครับ นี่ครับของนรินครับ ลงเบ็ดทั้งหมด5คัน ส่วนบ้านส้ม อยู่ทางนู้นครับ อยู่ทางนู้น อยู่ตรงเลยกอไผ่นี่ไปครับ ตอนนี้ปลายังไม่กิน
ข้างขวาผมก็มีเพื่อนๆ
มารณรงค์เก็บขยะรอบหมายตกปลากันดีกว่าครับ
นักตกปลามาลงกันแล้วครับ แต่ส่วนข้างซ้ายนี่ยังไม่มีครับ
ข้างบนนี้ไม่ค่อยมีขยะครับ ส่วนมากจะไปอยู่ข้างล่างครับ ข้างล่างเยอะเลยครับ ผมจะลงไปเก็บครับ สไลด์ลงมาเลย ทางชันมาก นี่ครับ ขยะนักตกปลาทั้งนั้นเลยครับ เยอะเลยเพียบเลย นี่หมาย กอไผ่บ้านส้มคลองเปรมครับ นี่ครับหมาย ฝากนะนักตกปลาทุกท่านครับ ช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 8:46 น.แล้ว หมายนี้ยังเงียบไปเลยครับ น้าข้างๆเขาย้ายหมายแล้ว เดี๋ยวย้ายไปข้างๆครับ ย้ายไปลงตรงนี้ครับ ตอนนี้ผมย้ายมาแล้ว2คัน เดี๋ยวอีก3คันกำลังจะตามมาครับ โปรดเป็นกำลังใจให้ช่องน้าริน Channel กดติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เปิดกล้องไม่ทันครับ ได้นิลไซส์สวยมา1ตัว หมายบ้านส้ม วันนี้เขาลงข่าย เลยย้ายมาอีกนิดนึง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9:24 น.เพิ่งได้2ตัวเอง ลงเบ็ดไป2ชั่วโมงนิดๆ ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อไปครับ มีอยู่คันหนึ่งสายหย่อน เดี๋ยวลองไปดูว่าจะมีปลากินหรือเปล่าครับ วัดไม่อยู่ครับ ตอนนี้เป็นเวลา 11:50 น.นี่ฝนตกแล้วครับ เดี๋ยวน่าจะได้กลับแล้วครับ ผลงานยังไม่เข้าเป้าเท่าที่ควร เดี๋ยวต้องมีแก้มือใหม่ครับ ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อไปครับ เดี๋ยวเก็บคันเลยครับ สรุปผลงานบ้านส้มคลองเปรม 7 โมงเช้าถึง 11:50 น.ฝนตกครับเลยต้องกลับ ผลงานก็ได้แค่4ตัว ยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เดี๋ยวต้องมีการแก้มือครับโปรดตามช่องน้าริน Channel ด้วยครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปในการตกปลาครับ ขอบคุณครับ ฝนตกเปียกหมดเลยครับ กลับแล้วถึงบ้านแล้ว